เรียกว่าถูกจับตามองเรื่องหัวใจมากที่สุดนาทีนี้สำหรับสาวแอฟทักษอร โดยเฉพาะประเด็นน่ารักน่าลุ้นกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่นับวันยิ่งดูชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดสาวแอฟมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องนี้แบบเต็มๆครั้งแรก ระบุว่าคบกันแบบไหนเอาเป็นว่าเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟและ support แอฟตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะเขาเป็นคริสต์แอฟเองก็ไม่กล้ารบกวนขนาดนั้น แต่เขาก็อยู่ใกล้ๆเผื่อว่าเราไม่ไหว เรื่องที่เขาเททริปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวเอาจริงๆหลายๆอย่างแอฟเพิ่งจะมารู้ มาเห็นหลังงานว่าเขาอยู่ใกล้ๆ เพราะตอนที่อยู่ในงานไม่เห็นไม่รู้สึกเลยว่าใครอยู่ใกล้ๆ หรือมองเราอยู่แอฟทราบอยู่แล้วว่าเขาจะไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่อย่างที่บอกแอฟไม่ได้ซาบซึ้งใจแต่กับแค่นนกุลเราซาบซึ้งกับทุกคนที่มาในช่วงเวลานั้น เพราะมันเป็นเรื่องกะทันหัน เชื่อว่าทุกคนก็ต้องจัดเวลาเพราะช่วงงานคุณพ่อก็ฝนตกรถติดลำบากทนร้อนทนฝน ที่หลายคนลุ้นว่านนกุลจะมีสิทธิ์ไหมเพราะเขาคอย support เราตลอดเอาจริงๆ แอฟยังไม่มีเวลาคิดและสรุปเรื่องนี้เลยสำหรับข่าวลือจากวงในว่าแอฟกับนนกุลคบกัน เพราะเห็นไปกินข้าวด้วยกันที่ทองหล่อ และมีภาพน่ารักๆด้วย อันนั้นตามที่เห็นทั้งในงานศพหรือใครที่เจอที่ไหนเพราะเราไม่ได้ปิดบังอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่จะปิดบังแต่ก็ยอมรับว่าเห็นด้วยที่คนมองว่าเป็นช่วงเวลาพิสูจน์ว่าใครอยู่กับเราจันณช่วงเวลาที่สุขและทุกข์แต่ตอนนี้ยังไม่มีได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้น สรุปสถานะกับใครแค่มีอารมณ์กลับไปทำงานเดิมคิดว่าวันฌาปนกิจจะสุดๆมันเป็นความรู้สึกหน่วงหน่วงแปลกแปลกวิววิวบางวันก็รู้สึกดีบางวันก็โหวงโหวงกับนนกุลเองก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน เรื่องรูปหนุ่มๆที่พี่หมีแม่เลี้ยงลงแอปเข้าใจพี่หมีเขาเป็นคนที่รู้สึกพอกับแอปหรือมากกว่าแอปด้วยซ้ำเพราะเขาคือคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันทุกวัน อะไรที่เป็นกำลังใจ support พี่หมีได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เพิ่งจะรู้ว่าในงานพี่หมีถ่ายรูปรวบกับทุกคนแต่ไม่มีรูปคู่แอปเลยนะ ชมสัมภาษณ์แอปทักษอรมากกว่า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 คลิก